สู้
จะไปสู้กับใครวะ
หนึ่งสอง
อันนี้ก็ยุจังเลย
อ่ะเช้านี้บ้านเจ้าภาพครับ
อันขั้นนี่บอก เข้าไปเลย เข้าไปเอาปลาร้าก้อนสุดอ่ะ
กำลังเก็บของเก็บของกลับบ้านครับเจ้าภาพ
แอดมานะ
ครับผม
<laughs> เราพูดเลยไม่เจ๋เล่น
แล้วเป็นยังไง กำลังเก็บของเก็บของกลับบ้านมาเนี่ย
ลูกหลานมันทำงานกันมันจะกลับบ้านก่อนแต่พี่ยังอยู่
อ๋อพี่ยังอยู่
เราจะไปบ้านแม่แดงกันนะแม่เอารถจอดไว้นี่นะนั่งรถแอดมานาไปไหม
เออโอเคครับไป
นี่ว่าไม่เห็นแอดมานานแล้วเนี่ยเป็นไงมั่ง ยังไม่ได้ไลฟ์ดูคลิปเลย
นอนบ้านแม่แดงครับ เมื่อคืนนี่ไปเรามาตีสองตีสามนะ ผมนอนอยู่หน้าบ้าน
ก็ตีสี่มาคอยแม่พี่เรา
ผมก็มาพร้อมพี่แต่ผมง่วงนอน
เข้าประตูกันพี่ก็ไม่ได้บรรลุเมื่อลูกเขาเปิดแล้วแม่มีคนมาเรียกว่า กับแม่แดงกับเขามามาไอ้บอกว่าไอ้ มาเอาเขาอาจารย์วิมานจะมาตังค่าสหจ่ายไปแล้วจะมาเอาอะไรอีกละแม่ ว่าแบบว่าไอ้นั่นมันดังเนาะมันดังตึงตึงมันว่าวันไม่ได้ยินเราไม่รู้เรื่องนะ
โอ้
เลยพอดี อาจารย์วิมันยังบอกเพิ่นโทรมาบอกแล้วว่าจ่ายแล้ว เพิ่งมาเจียวสองรอบก่อน <laughs> เที่ยวหมดแล้ว
เออเคลียร์หมดแล้วเมื่อคืนนี้
ย่านพี่ได้กลับเร็วก็เลยจ่ายไปเลยทั้งบอยทั้งเงิน
โอ้ ครับ
เดี๋ยวแฟนปลาลูกหลานแม่แดงก็ให้ปลาลูกหลานก็เลยว่าเดี๋ยวอัน เขาจะกลับมาอันเคลียร์ตรงนี้กันแล้วค่ะ
ครับ โอเค
หาถุงใส่
โอ้ ลูกหลานเพิ่นสิกลับครับ ให้พี่น้องเพิ่น มาซอยงาน พี่ภาวินี
รถมาเปลี่ยนปลาอะไรเนาะไม่ต้องไปแม่ไม่ต้องไป แอดมาหน้าไม่ต้องไปห้องนี้เพราะว่าแม่แดงไปก็ไป รถ โอ้ ไม่ต้องไปมาไม่ได้ พอที่เที่ยวตรงนี้แล้วหนูก็ไปบ้านแม่แดง
ครับสัก800ไลค์ก็ยังดีอ้าว800ไลค์ก็ยังดีนะฮะ อีก15ท่านครับ ครับช่วยผมกดไลค์สัก800ไลค์มันจะปลอดภัย80%กลับบ้านก่อนเดี๋ยวเจอกัน วันนี้ต้องให้เกียรติเจ้าของงานบ้านงานเขานิดนึง คำหยาบคำคายคงไม่อยากจะใช้ตรงนี้ นะ คุณคำตันสวัสดีครับคุณสร้อยสวัสดีครับทุกท่านครับบ้านจำปาดงอากาศดีนะฮะมีแดดก็จริงแต่ลมเอื่อยๆคุณลมเอื่อยๆสบายๆผมไม่ต้องใส่เสื้อหนาวเห็นไหมครับใส่เสื้ออย่างนี้กำลังพอดีพอดีเลย นะพอดีพอดีเลยครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะลงคลิปหน้าเวทีให้ทุกท่านได้ดู คุณมานาก็ลงในช่องเรียบร้อยแล้ว ฝากไปกดดูพี่มานาให้หน่อยนะครับสักหมื่นหมื่นคน นะครับ สักหมื่นหมื่นคนมาดูผมสักหมื่นหมื่นคนก็ใช้ได้แล้ว กลับบ้านก่อนเด้อครับผมสวัสดีครับเดินทางปลอดภัยครับพี่สมจิตครับ
ยกไปพร้อมแค่แม่เพราะเขายกไปทั้ง
เวลาคำพิพากษาศาลชั้นต้นออกมาแล้วเนี่ยรู้สึกแสงสว่างของสังคมมันเริ่มเจิดจ้าขึ้น ก่อนกลับไม่ไปเยี่ยมเพื่อนเหรอครับอ๋อเดี๋ยวจะเดินทางไปกินกาแฟสักแก้วหนึ่ง อ้าวตรงนั้นมีร้านกาแฟใช่ไหม ผมจะเดินทางไปกินกาแฟที่ร้านของเหน่งเมเดย์สักแก้วหนึ่งนะจะไปกับพรรคพวก จะไปกินกาแฟ จะไปถ่ายรูป ได้ข่าวว่าวิวสวยมากนะฮะเดี๋ยวจะเดินทางไปถ่ายรูป หรือว่าไม่ต้อนรับครับผมเป็นลูกค้านะ ไม่ใช่ไปถึงร้านเมเดย์ปิดร้านนะจะไปกินกาแฟสักแก้วหนึ่ง <laughs> ทางสาธารณะนะครับไม่มีใครห้ามใครได้นะครับ ผมจะไปถ่ายรูปส่งนะฮะ จะทำข่าวนิดนึงว่าวันนี้ได้มาเยี่ยมเยียนตรงนี้นี้มันไม่น่าจะผิดอะไรนะ ใจกว้างๆหน่อยปะโถเอ้ย นะใจกว้างๆหน่อย นะครับ แหมเมื่อคืนนี้ถ้าน้อง อะไรนะชื่ออะไรนะน้องจ่าเอ็มกับ นุนะมาหากันไม่แน่นะ จะได้ถ่ายภาพร่วมกันนะแหมอย่าไปหลบในมุมมืดเด้ พี่มองไม่เห็นน่ะ นะผมไม่รู้ว่าจ่าเอ็มนะกับน้องนุมานะจะได้ลงไปต้อนรับหน่อย มาโธ่เสียดายจังเลยนะ <laughs> เสียดายนะไม่ได้เจอกันนะ ครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งจะไปกินกาแฟ นะที่ร้านใกล้ๆแถวนั้นแล้วจะไปถ่ายวิวถ่ายธรรมชาติแล้วจะอาจจะต้องมีการ ไลฟ์สดสักนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะฮะ นะครับเนาะไม่ว่ากันนะแหล่งท่องเที่ยวไม่ใช่เหรอ แหล่งท่องเที่ยวไม่ใช่เหรอสถานที่ท่องเที่ยวเนาะ นะอ่ะโอเค คลิปเช้านี้ผมเอาเท่านี้นะครับเปิดการมองเห็นแล้วก็ทักทายทุกท่าน สำคัญที่สุดคือชี้แจงให้กับไอ้แคระ ฟังว่าสิ่งที่คุณพูดนั้นมันไม่เป็นความจริง ผมไม่เคยบอกว่าผมมาเป็นประธาน แต่อย่าพยายามโยงงานบุญไปงานบาป นะ และผมไม่ได้มีนิสัยเหมือนกับ ผู้ชายบางคน ไอ้หน้าหนังข้อศอกหมา บางคนที่พยายามทำตัวขโมยสิ่ง เราต้องเจียมตัวรู้จักกาลเทศะ นะจ๊ะ นะ เก็บเวลาที่เหลืออยู่ไปเคลียร์ปัญหาตัวเองเถอะไอ้แค่เอ้ย อีกไม่นานเองได้เดินทางแน่นอนเองไม่ต้องห่วง นะจ๊ะด้วยความปรารถนาดี
ผมมี งาน
พี่ผมกลับก่อนนะพี่นะ
โอเค ขอบคุณหลายๆครับ มีหยังกะโทรหาครับ
ได้
ผมอยู่แถวนี้แหละ แต่ว่าผม
ถ้าสมมติว่า
เดี๋ยวอีกงาน
จะไปลงในเมืองวันหลังมา
อ๋อฮะ
จะลงในเมือง อย่ารถมาส่ง มีครับ รถเก๋งมาส่งได้นะ ไม่ต้องไปจ้างแท็กซี่ มีรถในเมืองเวลาลงเครื่องอ่ะ อย่าให้คนมาส่งถึงเลย เรามาหาแม่ๆ นี่
ทนายก็พูดไปยังก็รู้จัก มาครั้งแรกเนาะ
ไม่ หมายถึงว่าต่อไปถ้าจะมาเยี่ยมกันมาเที่ยวยาม
เห็นแต่ในรูปเนาะ เห็นแต่ในโทรศัพท์
ตัวจริงแก่ไหมครับ
ไม่แก่
อ่ะ ทนายรู้สึกยังไงบ้างครับ มาร่วมงานวันนี้
ก็ดีใจนะ ใครบ้างมาแล้วมางานดีๆอย่างนี้ไม่ดีใจเหรอ
ครับผม
หน้าใหญ่ขึ้นตั้งเยอะเลย เมื่อวานนี้หน้าเล็กๆอยู่เลย นี่หน้าใหญ่ขึ้นตั้งเยอะเลย
หน้าใหญ่ขึ้นตั้งเยอะ แต่เดี๋ยวกลับไป
ครับผม
ก็เนี่ยเจอแม่ๆเขาก็น่ารักทุกคน เอาข้าวให้กินด้วย เอาพูดง่ายๆมาที่นี่ยังไม่ได้ควักตังค์เลย อยู่มาบ้านนี้ยังไม่ควักตังค์ อย่าพูดนะ ทำไมไม่ควักเดี๋ยวนี้ล่ะ นะครับ ไม่มีอะไรก็โอเค งานดีแล้วก็ราบรื่น เห็นว่า เออใช่ ส้มตำอร่อย เห็นว่าลูกๆหลานๆก็เที่ยวเตะกันสบายๆ ไม่ได้ตีกันเลย สบาย
เต็มคันรถเลย
ใช้ได้ ต้องขอบคุณเจ้าที่ตำรวจที่เข้ามา ขอโทษนะ เห็นเจ้าที่ตำรวจผมยังกลัวเลย มันโผล่แต่ลูกตา คิดว่าหน่วยสวาท
ยิ่งกว่าหน่วยสวาท
นะ เขาเรียกว่าหน่วยหนุมานเหรอ
ไม่ใช่ครับ หน่วยสยบไพรี
สยบไพรีอ่ะ เขามาไง พวกนี้คือไม่รู้ใครเป็นใคร ถ้าใครมาก่อเรื่องอุ้มอย่างเดียว
มันรู้อย่างเดียว
อุ้มแล้วยัดเข้ากรงอย่างเดียวไม่สนใจ เพราะนั้นมันก็เลยราบเรียบ สงบราบเรียบนะครับนะ ก็เห็นพี่เขาอิ่มบุญด้วย แม่ๆทุกคนอิ่มบุญ พี่น้องจำปาดงมีความสุข ใช้ได้
ไม่งั้นมันแข็งที่แม่
นะครับ ใช้ได้ ขอให้สิ่งไม่ดีออกจากหมู่บ้านไป ขอให้สิ่งดีจงอยู่ แล้วก็ชาวบ้านมีความสุขแค่นั้นเอง
ครับผม
ก็เหมือนปีใหม่อะทั่วๆไป
ครับผม
นะ โอเคนะ เดี๋ยวจะแวะไปทานกาแฟกันหน่อยไหม
จะไปทานกาแฟ
ที่
อ๋อ โอ้
แม่คิดถึงเมเดย์ว่าจะไปกินกาแฟร้านเมเดย์หน่อย
อ๋อฮะ
ไม่รู้ไปได้เปล่าอ่ะเนาะ
ครับผม
นะ พูดเล่น <laughs> หยอกหยอก เวลาฟังอะไรเอาขำๆ อย่าไปซีเรียสไปเถอะ
ครับผม
นะ ไป
เดี๋ยวถ่ายรูปกับเจ้าภาพเลยครับผม
อ๋อ
เดี๋ยวรอเจ้าภาพแป๊บหนึ่ง
ให้เขาดันหน่อย ดันช่องเขาหน่อย
แม่ต้องปั้นแล้ว
โอ้ย แม่จะไปทำอะไร
อีกอย่างผมแอบไปดูคลิปเขามาแล้ว เขาก็ใช้ได้ เขาพูดจาใช้ได้นะ น้ำเสียงเขาใช้ได้อยู่นะ เพียงแต่ว่าคนอาจจะเบื่อในเรื่องของชีวิตมาก เปลี่ยนอย่างอื่นบ้าง
ใช่แล้ว แกไม่ได้
คลิปหนึ่งก็ลำ คลิปสองก็ลำ คลิปสามก็ลำ กูไม่ดูแล้ว
อันนี้แน่นอน
เปลี่ยน คือมันเหมือน
มีแต่เรื่องเดียว
มันต้องเปลี่ยนบ้าง เปลี่ยนบ้าง หรือตัวเขาเองทำกับข้าวกินเนี่ย ตั้งสโลดเลย FC วันนี้หนูจะทำเมนูเด็ด ไม่มีใครกินที่ไหน อยากกินมาติดต่อด้วย ทำไปคุยไป
เอามาพี่มาถ่ายรูปคู่จะเข้านะ
พูดเก่งด้วย
ก็ใช้ได้นี่ ผมดูเขาพูด
เอาแม่ๆไปยืนด้วย
เรียกกันดีไหม
มีสามเลย
นั่นจำปาดงเห็นไหม
เห็นครับ เห็น หนึ่ง สอง สาม อันยกโป้เลยครับผม หนึ่ง สอง ซ้ำอ่ะแม่แดงมาเข้าเฟรมมา
เข้าเฟรม
แม่รอนมา
โอ้โหนี่หากินกับคนแถวนี้เลยนะ
ง่ายๆทำกันเอง
มา
วันนี้ส้มตำอร่อยมากครับ
เออ
เสียดายน่าจะเปิดร้านต่อ
เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับหนึ่งสอง สาม หนึ่งสอง สาม หนึ่งสองสามทนายแบบสู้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 
สู้ใครวะ
หนึ่งสอง
จังเลย
เอาครับผม
อันนี้ก็ยุจังเลยเมื่อคืนคลิปก็มีแต่คนนี้พูดยั่วอยู่นั่น เขาอยู่เขาอย่างสงบแล้วนะ
ครับผม
ให้พี่เงียบถอยรถมา
อ่ะโอเคเดินทางปลอดภัยครับผม
โอเค
ส่งทนายขึ้นรถก่อนครับ
สบายดีจังเลย
มีโอกาสเจอกัน
คือมาแล้วเรื่องงานทิ้งออกจากหัวเลย คือเวลามานี่งานทิ้งออกจากหัวเลยครับ
แม่แดง
ได้
หาแม่แดงเลยได้อยากกินส้มตำเลยนะมาเลยมาแวะถ้าเผื่ออยู่บ้านนะ
บันทึกไว้นะแม่แดงชวนผมมา
ครับผม
แม่แดงคิดได้ดีนะชวนผมมา
โอ้ FC เนี่ย เวลาทนายขึ้นไลฟ์เขาฟังตลอดเด้อ
ติดตามทุกคนแหละชอบมาก ดูตลอด
เนี่ยถ้าไม่รู้ว่ากระท้อนนะผมเยอะใบหูกวางกันทีแรก เอากระท้อนเนี่ยเหมือน แต่ลืมไปใบหูกวางมันกิ่งมันใจนั่นหน่อย ต้นนี้ให้ความร่มรื่นบ้านนี้มากเลย
<laughs>
ไม่เป็นไรแหมคนหนุ่มขยันกวาด ทำปุ๋ยให้คุณรู ไป
แม่นี่แหละกวาด
เอาแม่กวาดเอง นะไม่ยากแม่กวาดใบไม้ก็ออกกำลังกายด้วย นะ
มันเหนื่อยออกเลยเฮ็ดน้ำเพื่อนกับแห้ง ปัดกวาดเพื่อนกับเพื่อสิชั่ว
เมื่อคืนหน่วยที่มาเป็นหน่วย สยบไพรีเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็นหน่วยเฉพาะกิจ เคยได้ยินไหมหน่วยสยบไพรี พวกนี้ส่วนใหญ่เอา M16 ไปหมด พูดง่ายคือปราบผู้ร้าย นะนึกว่าจะใช้ท้องที่แบบสายตรวจธรรมดาไม่เอาหน่วยนี้เลย
ถือว่า ถ้ามีเหตุอะไรต่างๆคือพวกนี้เอาอยู่
อุ้มอย่างเดียว
ใส่
เอาเราจำได้ที่ไหนว่าคนไหนโผล่แต่ลูกตาไม่รู้ใครเป็นใครอ่ะ
ร่างกายนี่ก็ว่ามันมีแต่แนวกัน
ใช่
รักแล้วก็แห้ง รักเสื้อเกาะเสื้อนั่นก็แห้ง
แต่เมื่อคืนนี้เอารถเข้าไปได้นะครับ พี่มานาพาผมเดินไปเกือบโดนหมากัด โอเคไปก่อนครับไปก่อนครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ก็เจ้าภาพเขาบอกว่าให้เดินเอารถจอดไว้นี่ ผมก็เชื่อเจ้าภาพอ่ะเนาะ
ไม่แต่เดินไปซอยนู้นดีกว่า
เอาเดินทางปลอดภัยครับผมสวัสดีครับผม เอาทนายสมเกียรติเดินทางกลับแล้ว